สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ดิฉันตรีเนตรมาพบกับท่านผู้ฟังในช่วงเวลาของฮวงจุ้ยบ้านต้านโควิด เพื่อธุรกิจและชีวิตที่ดีกว่าด้วย ฮวงจุ้ยพลังงานธาตุธรรมชาติ NaturalEnergyFengshui หรือธรรมะกับฮวงจุ้ยเช่นเคยค่ะ ณ ที่นี่ตาที่3 Trinate channel ท่านผู้ฟังคะช่วงนี้ธุรกิจร้านค้าส่วนใหญ่ต่างก็ปรับรูปโฉมร้านค้าหรือปรับบ้านให้เป็นร้านค้าไปด้วยในตัวแบบ 2 in 1 ทั้งนี้ก็เพื่อประหยัดต้นทุนและอะไรอะไรอีกหลายอย่างให้เหมาะสมตามสถานการณ์ที่ยังไม่แน่นอนนั่นเอง หรือบางท่านก็อาจเปลี่ยนไปจากเดิมที่เคยเป็นบ้านก็เปลี่ยนมาเป็นสถานที่ประกอบการร้านค้า หรือไม่ก็สลับจากร้านค้าออฟฟิศมาเป็นบ้านอยู่อาศัยแทน สรุปแล้วนะคะท่านผู้ฟัง ไม่ว่าจะเอาอาคารมาเป็นบ้านหรือเอาบ้านมาเป็นร้านค้าเป็นสำนักงานทำธุรกิจร้านค้าย่อย หรือทำแบบ 2 in 1 ก็ตาม รูปลักษณ์หรือลักษณะโครงสร้างตัวอาคารล้วนมีผลกระทบต่อธุรกิจและชีวิตทั้งสิ้นค่ะ นั่นคือจะรวยจนจะขัดแย้งราบรื่นพนักงานในบ้านหรือในร้านค้าจะรักสามัคคีกันดีหรือตัวใครตัวมัน การบริหารจะเป็นไปลุ่มลุ่มดอนดอนติดขัดตลอดเวลา หรือลูกน้องทีมงานคอยรับฟังแต่คำสั่งเจ้านายเพียงอย่างเดียวคิดเองไม่เป็น ชอบที่จะจำหรือก๊อปปี้คนอื่นเข้ามาทำซะมากกว่า หรือบ้างก็ถนัดที่จะพูดเสนอด้วยประโยคเดิมๆเหมือนกันว่า ดีครับนายใช่ครับท่าน คำพูดนี้ได้ยินจนคุ้นชิน ครั้นจะให้เสนอแสดงความคิดเห็นวางแผนงานใดๆก็มิอาจทำได้อย่างมีศักยภาพ ครั้นจะให้ได้รับการอบรมสัมมนาที่ต้องจ่ายค่าวิชาค่าคอร์สอบรมที่มีการ PR สรรพคุณคุยนักคุยหนาว่าเจ๋งสุดๆกี่ครั้งกี่สำนักก็ตาม ก็มักสิ้นสุดที่พนักงานทำอะไรก็เจ๋งเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็รับได้ยากเพราะ ปัญญาของพวกเขาจะเป็นดุจมีดที่ถูกสนิมจับมานานหลายเดือนปี จนผุมิอาจลับหรือขัดเอาสนิมออกได้ แม้ไม่ได้ลับแค่จับสนิมพร้อมมีดผุนั้นก็ร่วงหล่นลงสู่พื้นทันทีมิอาจใช้การได้ เหลือเพียงด้ามมีดที่กลวงโบพร้อมที่จะผุพังตามไปด้วยอีกในไม่ช้าฉันใดก็ฉันนั้นล่ะค่ะท่านผู้ฟัง แม้เจ้าของกิจการจะเปลี่ยนพนักงานผู้บริหารคนใหม่ที่คาดว่ามีฝีมือพอจะนำนาวาให้แล่นต่อไปได้ แต่ทว่าอยู่ไปไม่นานก็เจอปัญหาสภาพเดิมๆดังกล่าวนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำเอาเจ้านายเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการสุดแสนจะเศร้า และเครียดที่ต้องมานั่งเฝ้าในร้านอีกทั้งต้องลงมือทำหรือคิดด้วยตนเองแทบทุกเรื่อง ต้องรับมือกับสารพันปัญหาทำนองไม้จิ้มฟันยันเรือรบนั่นล่ะค่ะ หลายธุรกิจพยายามหาทางปรับแก้ไขทุกรูปแบบทั้งคัดสรรบุคลากรถึงขั้นซื้อตัวมาจากบริษัทคู่แข่งก็มีค่ะ ทั้งนี้ก็หวังจะให้มาช่วยขับเคลื่อนธุรกิจให้ไปต่อได้ พร้อมทั้งออกกฎระเบียบนโยบายการทำงานใหม่อาทิเช่นตั้งหน่วยงานฝึกอบรมเป็นของตนเอง จ้างวิทยากรตามกระแสมาเป็นโค้ชมาปรับทัศนคติหวังจะเปลี่ยน mindset บางก็อาศัยพิธีกรรมตามความเชื่อทั้งไสยศาสตร์โหราศาสตร์ร่างทรงใครว่าอะไรดีก็ทำตามกันทุกวิธีว่างั้นเถอะค่ะ ด้วยคิดว่าปัญหาอยู่ที่สิ่งเหล่านี้ และคิดว่าการแก้ไขด้วยวิธีดังกล่าวข้างต้นน่าจะใช่แต่ทว่านอกจากไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วนะคะยังกลับมีปัญหาใหม่ๆมาซ้ำอีกต่างหากนั่นเพราะ เกาไม่ถูกที่คัน แก้ปัญหาไม่ตรงประเด็นนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องจากมองข้ามเรื่องของฮวงจุ้ยไป แม้จะมีบางรายอาจมองหาฮวงจุ้ยมาช่วยบ้างก็ตามนะคะแต่ก็เป็นไปในแนวทางที่ยึดติดดวงชะตาราศี ถือฤกษ์ยามหรือทุบทำลาย หรือถอนเน้นการตั้งวางวัตถุสารพัดแบบในจุดตำแหน่งต่างๆของอาคารหรือบ้านเป็นหลัก ซึ่งวัตถุทั้งหลายที่นำมาวางหรือมาแขวนนั้นนะคะส่วนใหญ่ก็เรียกกันว่าเคล็ดวัตถุที่อ้างว่ามีการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วจากกูรูผู้เก่งกล้าหายากโน่นนี่นั่นจึงต้องเสียเงินซื้อหากันมาด้วยราคาแพงมิใช่น้อย ก็เป็นการเพิ่มต้นทุนให้มากขึ้นไปอีกเพราะหลงเชื่อว่าถ้าเอาสิ่งนั้นๆมาตั้งวางแล้วการค้าขายจะดีขึ้นลูกค้าเยอะกำไรก็จะมากขึ้นก้าวสู่ความร่ำรวยได้เร็ว แม้ใครๆก็อยากรวยจริงไหมคะท่านผู้ฟัง เมื่อชี้ชวนให้เห็นว่าการเรียกหาความรวยไม่ยากถ้าใช้เคล็ดวัตถุมาตั้งวางจึงคล้อยตามทันที ครั้นเอาเข้าจริงๆแล้วก็กลายเป็นว่ายิ่งแก้ก็ยิ่งพันอีรุงตุงนางยิ่งกว่าวัวพันหลักซะอีก ถือว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์เจ้ากรรมจึงจัดหนักว่างั้นเถอะค่ะ หลายบ้านหลายธุรกิจกว่าจะรู้ว่าอะไรคือเหตุก็เสียหายไปเยอะแล้วล่ะค่ะ ต้นเหตุที่แท้จริงที่ซ่อนเร้นอยู่แต่ถูกมองข้ามไป คือเรื่องของพลังงานธาตุทั้งสี่ณอาคารบ้านหลังนั้นๆ ที่แฝงอยู่ในรูปทรงของตัวอาคารหรือตัวบ้านแต่ละหลังที่ไม่สมดุลกันนั่นเอง แต่คนทั่วไปนะคะ มักจะมองไม่เห็นและนึกไม่ถึง บ้านอาคารยุคใหม่ จึงเน้นรูปทรงแปลกๆตามใจฉันและตามกระแส จะเห็นได้ว่า ปัจจุบันผู้คนจึงมีปัญหาต่างๆมากมายทั้งเรื่องสุขภาพจิต สุขภาพกาย อารมณ์ การงาน การเงิน ความรัก สติปัญญาและวิสัยทัศน์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ Natural Energy Feng Shui ฮวงจุ้ยพลังงานธาตุธรรมชาติเท่านั้นล่ะค่ะที่จะบอกได้ว่า ปัญหาหลัก คือโครงสร้างหรือรูปแบบของอาคาร ที่ใช้ทำธุรกิจหรืออยู่อาศัย ที่มีรูปทรงเว้าแหว่งขาดหายไปบางจุดทำให้ตัวบ้านหรืออาคารนั้นไม่เต็มพื้นที่ มีพื้นที่บางส่วนขาดหายไป แล้วก็พื้นที่ทุกส่วนที่ขาดหายไปในทุกตำแหน่งนั้นล้วนมีผลกระทบต่อผู้อยู่อาศัย ต่อธุรกิจการงานทั้งสิ้นค่ะ จะต่างกันตรงที่ว่าจะเริ่มจากปัญหาหรือต้นตอจากเรื่องใด มาเป็นดั่งชนวนก่อสร้างปัญหาให้บานปลาย ซึ่งเรื่องโครงสร้างของบ้านอาคารแต่ละหลัง มีรายละเอียดให้ได้วิเคราะห์เจาะลึกมากมายหลายประเด็นเลยล่ะค่ะท่านผู้ฟัง แต่สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขอสื่อสู่ท่านผู้ฟังด้วยการวิเคราะห์ในกรณีของบ้านหรืออาคาร ที่สร้างเป็นรูปทรงตัว L ตัว L ก็คือตัวพิมพ์ใหญ่นะคะท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังคงนึกภาพออกนะคะ วันนี้เรามาเจาะดูในกรณีที่ว่าพื้นที่ส่วนที่หายไป เป็นส่วนที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน ซึ่งจะมีผลกระทบกับวิสัยทัศน์ภูมิปัญญา จัดหนัก จัดเต็ม จัดตรงทีละน้อยทีละน้อยไปเรื่อยๆตามกาลเวลา เกิดกับทุกคนในบ้านในอาคารนั้นๆทำให้วิสัยทัศน์อ่อนแอ ดิฉันจึงให้ชื่อคลิปวันนี้นะคะ เป็นตอน บ้านขาดวิสัยทัศน์ค่ะ ตามหลักฮวงจุ้ยพลังงานธาตุธรรมชาติถือว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่มีพลังงานธาตุคอยช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ ให้มีมุมมองที่ถูกต้องมองการไกลได้ดีกว่า เนื่องจากทิศตำแหน่งนี้นะคะ มีพลังธาตุดินเป็นเจ้าเรือนธาตุดินเป็นธาตุที่มีนัยยะของพลังที่แสดงถึงความหนักแน่น มั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่ฟุ้งซ่านโลเล ซึ่งตามหลักวิชาธาตุดินจะหมายรวมถึงหินและดิน ที่อุ้มน้ำอุ้มปุ๋ยไว้ เป็นดินที่มีคุณค่าทรงพลังนั่นเองค่ะ ด้วยกฎธรรมชาติและทางธรรมกายสังขารมนุษย์นั้นเกิดจากการรวมตัวกันอย่างสมดุลของธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟ ดังนั้นบ้านหรืออาคารที่อยู่อาศัยหรือทำธุรกิจการค้าใดๆจะประสบความสำเร็จมีศักยภาพที่ดีอย่างยั่งยืนได้ต้องมีการเกื้อหนุนด้วยพลังงานธาตุทั้งสี่อย่างสมดุลในทุกจุดของบ้านหรืออาคารนั้นๆด้วยเช่นกันค่ะ หากบ้านหรืออาคารใดที่ตะวันออกเฉียงเหนือเว้าแหว่งไปก็หมายถึงพลังงานธาตุดินของบ้านหลังนั้นหายไปด้วย เมื่อพลังงานธาตุในบ้านไม่สมดุลก็ทำให้รวยยากค่ะซึ่งปัญหากรณีที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะท่านผู้ฟังการรวยยากก็จะเริ่มจากการขาดวิสัยทัศน์ ขาดการมองเห็นอนาคต ทำลายอนาคตได้ไม่ถูกต้องคิดอ่านทำอะไรใหม่ๆไม่ได้ขาดความเชื่อมั่นโลเลทำอะไรได้ไม่นานก็เลิกทำนองเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอทำนองนั้นนะคะ อีกทั้งยังจะหูเบาไม่หนักแน่นเชื่อคนง่ายตามกระแสและชอบเลียนแบบชาวบ้านมากกว่าการที่จะคิดเองทำเอง เช่นน้ำหรือไฟ หากไม่มีก้อนหินหรือกำแพงดินมาขวางกั้นไว้ ก็ย่อมจะถูกกระแสลมพัดพาให้หวั่นไหวไปทางไหนก็ได้ ไม่แน่นอนเปลี่ยนทิศทางได้ตลอดเวลาก็ไม่ต่างกับคลื่นความคิดของมนุษย์ที่ขาดสติขาดความหนักแน่น ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองก็เพราะกายสังขารขาดการเสริมเติมเต็มพลังงานธาตุดิน ที่แฝงอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบกายภายในบ้านหรือในอาคารนั้นๆนั่นเองค่ะ ซึ่งผลจากการขาดพลังงานธาตุดินมาเกื้อหนุนนั้นจะไม่ปรากฏผลในทันทีทันใดแต่จะค่อยเป็นค่อยไป แต่ละรายจะหนักเบาไม่เท่ากันอีกด้วยนะคะทั้งนี้ก็ขึ้นกับว่าในอาคารหรือในบ้านหลังนั้นๆมีจุดอื่นๆที่พลังงานธาตุใดขาดหายไปอีกหรือไม่ การขาดหายไปของพลังงานธาตุก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไปในลักษณะเดียวกัน โดยจะมีสิ่งอื่นๆมาบั่นทอน หรือมาพิฆาตพลังงานธาตุที่จะเกื้อหนุนความรวยให้หายไปก็ได้อีกหลายรูปแบบค่ะ เช่นเรื่องของสีตัวอาคารและหลังคา ตลอดจนเฟอร์นิเจอร์ที่นำมาตั้งวางผ้าม่านโลโก้บริษัทชื่อของร้านค้ารูปทรงและจุดติดตั้งป้ายโต๊ะนั่งทำงานจุดตั้งวางโต๊ะนั่งของพนักงานและอื่นๆอีกมากมายค่ะ จึงกล่าวได้ว่าเรื่องของฮวงจุ้ยพลังงานธาตุธรรมชาติมีอำนาจเหนือพลังชีวิต และมีอิทธิพลต่อความรวยจนอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ค่ะ และมิอาจแก้ไขด้วยการนำวัตถุโน่นนี่นั่นมาตั้งวางบูชา หรือจะไร่มนต์คาถานะคะท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังคะ เมื่อทราบดังนี้แล้วลองสำรวจดูนะคะว่าบ้านหรือคอนโดหรืออาคารสำนักงานที่เป็นของท่านนั้นเป็นรูปทรงตัว L และเป็นบ้านหรือเป็นอาคารขาดวิสัยทัศน์ตามที่กล่าวมาข้างต้นหรือไม่ ถ้ามีปัญหาตรงเป๊ะเลยนะคะ ก็อย่าได้นิ่งเฉย ย้ายไม่ได้ก็ต้องแก้ไข แก้อย่างไรที่ประหยัดและทำได้ง่าย ท่านที่สนใจต้องการแนวทางแก้ไขหรือต้องการได้รับการวิเคราะห์บ้าน อาคารสำนักงานร้านค้า เพื่อป้องกันแก้ไขและเสริมพลังธาตุให้สมดุลด้วยหลักวิชาฮวงจุ้ยพลังงานธาตุธรรมชาติ NaturalEnergyFengshui ที่มีเหตุผลอิงหลักธรรมก็สอบถามได้นะคะ ที่ 087 414 6459 087 414 6459 ยินดีให้คำตอบให้คำแนะนำแก่ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สมควรแก่เวลาแล้วล่ะค่ะ เพื่อท่านผู้ฟังจะได้มีเวลาไปสำรวจรูปทรงบ้านหรือร้านค้าของท่านด้วยนะคะว่ามีส่วนใดตำแหน่งไหนเว้าแหว่งหรือไม่ แล้วหลังจากนั้นก็พบกับดิฉันตรีเนตรได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ เรื่องบ้านเว้าแหว่ง ตอนบ้านซ่อนเร้นทำอย่างไรเรื่องลับจะไม่ลับอีกต่อไป รอติดตามกันนะคะ ฟังก่อนรู้ก่อนย่อมมีชัยไปมากกว่าครึ่ง ขอเพียงท่านกดติดตาม ตาที่3 Trinate channel เท่านั้นล่ะค่ะ โอกาสที่ดีกว่าก็จะเป็นของท่านผู้ฟังทันที เรื่องรวยนี้ยอมแพ้ไม่ได้นะคะท่านผู้ฟัง 1 นาทีก็ทำให้พลาดโอกาสของความรวยได้ดังนั้น เรามารีบติดตามใช้เรื่องของพลังธาตุธรรมชาติมาแก้ปัญหาวิกฤตกันดีกว่านะคะ พบกันคราวหน้านะคะท่านผู้ฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ